นี้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีคุณแม่คนหนึ่งเธอมีลูกห้าคนแล้วเลี้ยงลูกคนเดียวฐานะก็ยากจนไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมว่า อยู่ดีๆก็มีหนังสือจากกระทรวงการคลังส่งมาที่บ้าน ระบุว่าจะเรียกคืนเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สามเดือน รวมทั้งหมดก็เป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าคุณแม่ท่านนี้บอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยได้รับเงินเลยแม้แต่บาทเดียว
อ้าว
จะมาเรียกเงินคืนอะไร หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็คือ ห้าพัน บาท สามเดือน แล้วในหนังสือเนี่ยระบุด้วยว่าต้องคืนเงินภายใน เจ็ด วัน เครียดจัดเลยค่ะกลัวจะถูกดำเนินคดี ผู้ว่าราชการสุราษฎร์ธานีผู้ว่าวิชวุฒิจินโตทราบเรื่องก็สั่งดำเนินการให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ พบว่าข้อเท็จจริงก็คือคุณแม่ท่านนี้เนี่ยเธอเคยขอใช้สิทธิ์รับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาท กระทรวงการคลังเนี่ยกำลังจะโอนเงินให้แต่ปรากฏว่าเลขบัญชีมันไม่ตรงกันก็เลยมีการตรวจสอบทีนี้ระหว่างที่กำลังตรวจสอบกันอยู่ปรากฏว่าหลานไปกดขอยกเลิกสิทธิ์กระทรวงการคลังก็เลยโอนเงินมาไม่ได้ตอนนี้จะขอทบทวนสิทธิ์ใหม่ก็ไม่ได้จนกระทั่งวันดีคืนดีมีหนังสือขอคืนเงินส่งมาซึ่งผู้ว่าบอกว่าพอไปตรวจสอบแล้วครอบครัวนี้เขายังไม่เคยได้รับเงินจริงๆนะคะ หนำซ้ำยังมีภาระต้องเลี้ยงลูกคนเดียวด้วยคือเงิน ห้าพัน ทั้งๆที่จนจริงก็ไม่ได้แถมยังถูกเรียกเงินคืนอีกต่างหากผู้ว่าก็เลยยืนยันตรวจสอบแล้วให้ความสบายใจไม่ต้องคืนเงินอะไรทั้งสิ้นค่ะ
ไม่ไม่ต้องคืนเงินนะครับไม่ไม่ต้องคืนเงินเนื่องจากว่าเกิดขัดข้องในระบบเนื่องจากว่าหมายเลขบัญชีไม่ตรงกันประกอบกับหลานของพี่เขาเนี่ยยกเลิกการใช้สิทธิ์นะครับก็เลยหนังสือเนื่องจากว่ามันเยอะมากนะครับเพื่อมันหลายสิบล้านคนนะครับการตรวจสอบอาจจะหลงลืมไปก็หนังสือโดยระบบเขาแจ้งมาว่า คุณไม่มีสิทธิ์แต่ว่าต้องคืนเงินอะไรเนี่ยเช็คแล้วยืนยันไม่ต้องดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะครับ
แล้วค่ะไม่เพราะว่าไม่ต้องขืนเฮินขืนได้แล้วค่ะเพราะว่า ก็หนูก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยค่ะช่วยครอบครัวหนูค่ะหนูก็บาดใจสุดๆเลยค่ะ
อืมคือเธอบอกว่าไม่ต้องคืนเงินอะไรโดยที่ไม่ต้องได้เงินมาด้วยเนี่ยเธอสบายใจสุดละ
นั่นสิ
คือจริงๆอะจนจริงน่าจะได้
อืม
ห้าพัน ใช่ไหมคะมันติดขัดเรื่องเลขบัญชีแต่ถึงตอนนี้ไม่เอาก็ได้
ครับ
ห้าพัน อันนั้นน่ะแต่แค่ไม่ต้องคืนเงินเนี่ยสบายใจสุดละ